ค่ะ วันนี้พาฝันการเกษตร ได้ มารีวิวเรื่อง
ดอกพังพวย
เอาไว้ ก็งามดีนะคะ ออกดอกดีดกมาก ยิ่งปลูกนานไปยิ่งดอกสวย วันนี้มีสีชมพู แต้มสีขาว สวยงามและดอกดกมากมาย ต้นนี้สีแดงค่ะ ซึ่งก็ดอกสวยสีจัดจ้าน น่าดูและกำลังงามสะพรั่งเลยแดงค่ะ
นี่ก็สีค่ะ
แต่จะมีจุดตรงกลาง ซึ่งก็สวยงามแล้วก็หาพันธุ์ได้ ยากมากอะค่ะ กว่าจะรวมสีกันมาได้ค่ะ
สีม่วง
ซึ่งก็แปลกแล้วก็หาทำพันธุ์ได้ยาก ซึ่งขวัญก็ไปรวบรวมเอาสีมาเพื่อจะมา ปลูกรวมๆกัน นะคะ ก็เป็นดอกสีแดงค่ะกำลังงามสะพรั่ง ซึ่งเราก็ปลูกรวมๆกันได้นะคะ หลายๆสีปลูกรวมๆกัน มันก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยววันหลังนะคะ ขวัญจะทำมาให้ท่านได้ชมอีก เป็นคลิปต่อไปสองสีนี้ซึ่งขวัญก็ปลูกรวมกัน
สองต้นนี้
ก็ ต่อไปก็จะรวมสักประมาณสักต้นละ3สีรวมๆกัน ก็คงจะสวยแปลกอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเรามีพื้นที่น้อยและก็มีกระถางปลูกรวมๆกันได้ มันจะออกเป็นพุ่มใหญ่ แล้วก็สามารถปลูกแซมกับต้นไม้อื่นๆ ทำให้สวยงาม ไปอีกรูปแบบหนึ่งกับ
ก็ปลูกรวม
ต้นไม้ชนิดอื่น ลองดูว่ามันจะสวยงามพอไหม ก็คิดว่า มันก็เป็นสิ่งที่น่าลองที่ขวัญกำลังจะทำ อันนี้ก็เป็นดอกพังพวยที่ขวัญก็เริ่มปลูกมาแล้วก็กำลังออกดอกงามสะพรั่งเลยนะคะ
ต่อไป
แล้วก็ปลูกรวมกับต้นไม้อื่นๆแซมกันไปนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่แบบ มีพื้นที่มีต้นไม้สามารถที่จะปลูกต้นไม้รวมๆกันไป ซึ่งมันก็ออกดอกสะพรั่งได้ทุกฤดูกาลเลยค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของขวัญที่ได้ทำการ ถ่ายให้ดูว่า คลิปต่อไปก็จะทำเกี่ยวกับชวนชมที่สิ่งหนึ่งที่ขวัญชอบ แต่ถ้าผู้ชมชื่นชอบ ก็กรุณากด ไลค์กด Subscribe ให้ขวัญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ได้ชมกัน ซึ่งก็ คิดว่า ต่อไป ก็จะมีภาพสวยๆของดอกไม้ ที่บ้านขวัญมาฝากท่านผู้ชม กับคลิปต่อไปก็คือ ชวนชมนะคะ ที่ขวัญอยากจะทำให้ ท่านผู้ชมได้ ชมกันกับคลิปนี้ก็ขอจบ การถ่ายทำ ในช่วงแรกและเป็นคลิปแรกของขวัญ กรุณา กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งการติดตามเพื่อดูคลิปต่อๆไปของขวัญค่ะ ขอบพระคุณนะคะ